วันนี้โบตันพากิ่งกิ๊งนะคะ มาที่สยามพารากอนนะคะ จะไปกันที่แผนก BeTrend เรามีภารกิจก็คือ เดี๋ยวกิ่งกิ๊งเนี่ยจะต้องไปหาของขวัญเพื่อไปแลกที่โรงเรียนนะคะ ในเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสรวบยอดนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีงบในการซื้อคือไม่ต่ำกว่า 300 บาท จะไปดูกันว่ามีอะไรให้เราเลือกสรรมากมายที่ BeTrend บ้าง
โอ้ไอเยแม่
ของกัปตันอเมริกิงหรืออเมริกา
ใช่ อเมริกัน
ทำจริงไหนทำท่าอะทำยังไงคะ
ตื่นเต้นมากเลยมีนี่ด้วยนะ อ๋อ มันคือลูกโป่ง
อุ๊ยอิงกี้เราเจออะไรซ้ายมือเต็มเลย
พิกซี่
ฮะมันเรียกว่าอะไรนะคะ
สายลุงแต่จริงๆภาษาอังกฤษมันเป็นพิกโซ
ใส่ลง นี่ไง Be Selective ของเยอะมากเลยค่ะ
ตรงนี้ก็น่ารักนะ
เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวบรวมของขวัญนะคะ หรือแม้กระทั่งของใช้ gift เก๋ยูเรกา เจออะไรนะ ว้าว คิ้วมากเลย
The Cat
นี่ซื้อเป็นของขวัญได้เลยนะ
ผมต้องสวม
ไม่ใช่ผ้าห่มลูกมันคือพรมเช็ดเท้า
ของเยอะแยะเลย อ๋อเลี้ยวมาทางนี้อ๋อ นี่สวยจัง ตัวอะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
สนุปปี้
ใช่ค่ะ อย่างนี้ทำหน้าแบบนี้เลย ไหนดูสิหนึ่งแป๊บลองนิดนึง
นี่อันนี้ ให้เพื่อนดีกว่า
อันนี้เป็นเกมค่ะ
ลามิงโก
อุ้ยจริงๆกระเป๋าอะไรคะขอดูหน่อยสิคะกระเป๋าสวยจังเลยว้าว
น่ารักสิหมามีมาดูทั้งหมดนี้
น่ารักจริ งๆ จริงๆทำหน้าเหมือนคนนี้หน่อยทำหน้าเหมือนคนนี้หน่อย <laughs> อะไรมันก็ดีไปหมดเลยนะที่ BeTrend เนี่ย
นี่ดูนี่ เป็นกวาง น่ารักขนาดแล้วน้องชอบแล้วเนี่ย
ต้องซื้อหมดแล้วล่ะถุงเนี่ยใส่พอไหมเนี่ย ที่ BeTrend นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเทศกาล Gift Fest เขาก็จะมีของที่แบบ จากที่เยอะอยู่แล้ว ช่วงเทศกาลนี้ก็จะยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น character จากเรื่องดังๆต่างๆนะคะ
เพื่อนน่าจะชอบ
อุ้ยน่ารัก ตัวนี้คือตัวอะไรที่เราเพิ่งไปให้อาหารมา
เอลปาก้าน่ารักงั้นเอาไปให้เพื่อนได้ไหมเนี่ย
เราหาราคา อุ้ย475 บาท โอเคอยู่นะ เอาไหมคะ เราได้ของแล้วชัยโย งั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์แล้วเราก็ไปกินข้าวกันดีไหมคะ
น้องก็ทนไม่ไหวนะเนี่ย
ทนไม่ไหวเพราะอะไรคะ
เพราะว่าน้องหิว
ภารกิจสติชโชสำเร็จ เราก็จบที่ตุ๊กตาจริงๆด้วย
แต่น้องอาจจะชอบขนมนี้ก็ได้นะน้องเคยกินแล้วอ่ะ
ตรงเคาน์เตอร์เลยวางเลยค่ะ เอาบัตรให้พี่เขาด้วยสะสมแต้มนะ เมื่อกี้มีเทรนอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไว้จะนำความน่ารักสดใสของน้องกิ๊งมาฝากอีกนะ บ๊ายบายค่ะ